สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ วันนี้เอาผลงานซ่อมล้อแม็กนะครับ Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับ มาให้ชมกันนะครับ ต้องขออธิบายว่าอันนี้ล้อเป็นล้อแม็ก อันนี้ล้อหน้านะครับ Burgman สี่ร้อย นะครับ ลูกค้าไปทำการซ่อมร้านอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผลที่ไปซ่อมร้านอื่นมาก็คือบริเวณขอบแม็กบริเวณนี้นะครับ ร้านอื่นนะครับ ดันขอบแม็กเนี่ยพับเข้าไปข้างในเลยนะครับ พับเข้ามา พับพับเข้า พับเข้าไปแบบขอบเนี่ยครับ ขอบบริเวณนี้เนี่ยมันเข้าไปข้างในเลย มันเข้าไปข้างในเลยนะครับ พับเข้าไปข้างในเลย ผลที่ตามมาเป็นยังไงเหรอครับ หน้าแม็กครับ หน้าแม็กนะครับ เนี่ยครับ หน้าแม็กบริเวณนี้นะครับ เป็นรอยแตกร้าวนะครับ เป็นรอยแตกร้าวยาวเลยนะครับ ยาวเลยนะครับ เป็นรอยแตกร้าวยาวเลยนะครับ ทางร้านนะครับ ทางร้านเรานะครับ ก็ทำการ ดันนะครับ ดันขอบแม็ก ดันขอบแม็กนะครับ ด้านนี้นะครับ เนี่ยดันขอบแม็กด้านนี้นะครับ ออกมาทางนี้นะครับ ออกมาทางนี้นะครับ ดันคืนนะครับ ดันออกมาคืนนะครับ ดันขอบแม็กบริเวณนี้นะครับ ออกมาคืน พอดันออกมาคืนแล้วเนี่ย ผลที่กระทบตามมาก็คือเดิมทีร้านอื่นเนี่ยทำมามีรอยร้าวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าพี่เจ้าของล้อก็ทราบแล้วนะครับ ทางร้านเราได้อธิบายแล้ว ก็ทำให้แม็กมันเป็นรอยร้าวรอยแตกนะครับ เราเลยต้องทำการเชื่อมนะครับ นี่ครับ เราก็เลยต้องทำการเชื่อมด้านในแม็กบริเวณนี้นะครับทำการเชื่อมแมกนีเซียม เชื่อมอลูมิเนียมบริเวณนี้นะครับ เชื่อมบริเวณนี้ยาวเลย แล้วเราก็ทำการขัด นี่นะครับ ขัดเคลียร์พื้นให้นะครับ ขัดเคลียร์พื้นให้นะครับ ขัดเคลียร์พื้นบริเวณนี้ให้ ตอนนี้ก็ล้อกลับมาตรงแล้วนะครับ ล้อกลับมาตรงสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ในการซ่อมลักษณะนี้ล้อจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายถึงความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวจากการที่เราทำสีแล้วเนี่ย เนี่ยครับ ลองดูนะครับ ขอบกลับมาตรงปกติ นี่เห็นไหมครับว่าขอบแม็กกลับมาตรงปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากเราทำสีเสร็จแล้วนะครับ ล้อก็จะกลับมานะครับ หน้าตาของล้อก็จะกลับมานะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ สวยงามเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมนะครับ สีสวยเหมือนเดิม ขอบแม็กตรงเหมือนเดิม แต่ย้ำนะครับ ความแข็งแรงเนี่ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถพอซ่อมให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอาการยิ้ม ไม่มีอาการยิ้มหรืออาการดุ้ง การยิ้มขอบหรือว่าขอบเปิดให้เห็นนะครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นล้อหน้านะครับ Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับ เนี่ยครับบริเวณด้านในนี้แตกไปเลยครับบริเวณด้านในนี้แตกร้าวเลยนะครับลูกค้าไปซ่อมร้านอื่นมานะครับสุดท้ายซ่อมไม่จบนะครับ ทำแม็กลูกค้าเสียหายใหญ่โตไปเลยนะครับ เราก็ทำการเชื่อมนะครับเนี่ยครับเชื่อมแล้วก็ขัดนะครับขัดหน้าเจียหน้าออกนะครับบริเวณที่เราเติมเนื้อไปนะครับ ก็จะได้ออกมาสภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำสีนะครับ จะไปทำสีนะครับ เนี่ยครับให้ดูนะครับว่าตรงเหมือนเดิมแล้วให้ดูขอบแม็กอีกทีนะครับว่ากลับมาตรงเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ย้ำนะครับว่าความแข็งแรงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับความแข็งแรงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความสวยงามนะครับกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่าเนี่ยครับสังเกตขอบแม็ก เดี๋ยวโฟกัสให้ เนี่ยนะครับขอบแม็ก ไม่โฟกัสไม่ได้เนี่ย ขอบแม็กกลับมาตรงเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเนี่ยมองเผินๆก็ได้เนี่ยครับตรงตรงกลับมาตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กลับมาตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่นะครับขอบแม็กกลับมาตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกลับมาตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กลับมาตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังไงท่านใดนะครับที่แม็กคดนะครับแม็กดุ้งแม็กยิ้มนะครับอาการแม็กดุ้งแม็กยิ้มนะครับ เบื้องต้นลองแชทคุยกับทางร้านก่อนนะครับถ้าทางร้านรับซ่อมได้จบได้ทางร้านรับซ่อมให้จบให้นะครับ ส่วนเรื่องราคาค่าซ่อมก็อยู่กันที่หน้างานเลยครับว่าขั้นตอนการทำต้องมีการเชื่อมหรืออะไรยังไงไหมนะครับติดต่อแชทสอบถามราคากันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราเห็นล้อจริงแล้วเราจะแจ้งราคา คุยรายละเอียดกันแล้วเราจะแจ้งราคาที่ชัดเจนในการซ่อมได้นะครับ อันนี้ล้อหน้า Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสี่ล้อครับร้านเรามีช่องทางนะครับ การติดตามผลงานนะครับสามช่องทางนะครับมี YouTube นะครับรังสิตทำสี่ล้อภาษาไทยเลยแล้วก็เพจนะครับเพจรังสิตทำสี่ล้อเลยนะครับภาษาไทยเช่นกัน แล้วก็ Facebook ครับรังสิตทำสี่ล้อเช่นกันครับภาษาไทยครับภาษาไทย อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ อันนี้ล้อหลัง เหมือนเดิมครับอาการอาการยิ้มดุ้งขอบ นี่นะครับ อันนี้เราดัดกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับดัดกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่นะครับ